ครับเรือเที่ยวสุดท้าย ท้ายสุดครับเที่ยวนี้ เป็นการพายกลับสายน้ำ เรือชิงถ้วย พระราชทาน สมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เทศบาลตำบลบางไทรใหญ่ ในรุ่นห้าสิบห้าฝีพาย ร่องน้ำแดง วิสุทโธนาวา เรือดีจากวัดหัวเมือง แห่งเมืองไกรสอน สปป.ลาวครับจะอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งประเทศไทย เรือทางร่องน้ำน้ำเงิน ขุนหมื่น เลขาดำมาดามน้อย เรือจากวัดบางไทรใหญ่บ้านบางไทร ใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร โดยท่านผู้ใหญ่แอครับ ดูสิว่าเที่ยวนี้ เรือทั้งสองลำเข้า
เทียบทุนแล้ว
เอาละครับพี่น้องครับดูซิว่าละครซีรีส์เรื่องนี้จะยาวหรือไม่ยาวครับ เที่ยวสลับกับสายน้ำเที่ยวแรกครับขุนหมื่นเลขาดำมานามน้อยกว่าคว้าชัยไปได้
ก็ทิ้งกันห่างพอสมควรครับ
ดูว่าเที่ยวนี้ครับทีมงานวิสุทโธนาวาจะแก้เกมยังไงครับ
อ่า จะ
ไม่รู้ว่าจะเล่นแผนไหนครับวันนี้ครับ
จะแก้ได้หรือไม่ได้
เที่ยวนี้
หรือว่าถ้าแก้ไปแก้มาเหมือนยุ่ง เหมือนลิงตีกันนะยังไงอย่างนั้น พี่น้องชาวบางไทรใหญ่ขอเสียงหน่อย
เป่าไว้กล่องเสียลายอีหลีครับปา ออกมาแล้
<laughs> มาแล้ว
เอาละครับพี่น้องดูสิว่าถ้วยพระราชทานใบใหญ่จะตกที่ฝ่ายไหนครับในเมื่อเที่ยวแรกเที่ยวแรกทีมงานขุนหมื่นเลขาดำมาดำน้อยขวาชัยชนะไปได้แต่ว่าเที่ยวนี้เขาเรียกว่าสลับกับสายน้ำทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งสามหน้าสามทางในเมื่อตอนนี้วิสุทโธนาวาพายแรกแสงขึ้นมาเพราะอยู่ในร่องน้ำสีแดงๆเอาและไม่แน่ไม่นอนสละเว้ยดูที่ว่าทีมงานอินซีอีสานโคตรรุดโคตรรุดจะปักหมุดจะปักหมุดจะตีจะตีจะตีน้ำสองน้ำสามไม่แน่ไม่นอนในเมื่อตอนนี้บอกเลยว่าทีมงานวิสุทโธนาวาไล่กระดึบกระดึบคืบเข้ามาแล้ว
ว คือเข้ามาแล้วครับทีมงานที่สุดนาวาครับตอนนี้ก็ถือว่าต้องใส่กันให้เต็มที่ใส่ให้หมดใส่หมดถือว่าเป็นเที่ยวเที่ยวสุดท้ายแล้วก็ถึงไม่ว่าจะพาท่าพาทีมาในนามของวิสุทโธนาวาวันนี้ทีมงานคนหมื่นคนหมื่นกองเชียร์วันนี้มาเสียเหลือเกินมาเพียบเสียเหลือเกินบวกธงมาสะบัดปัดไปมาปัดไปมาเป็นถือหรือว่าเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานคนหมื่นเลขาดำมาดามน้อยนะจ้า
เอาละครับถ้าพลาดปีนี้ก็ต้องไปรอกันในปีหน้าแต่ว่ามองตามสายตาทีมงานขุนหมื่นขุนหมื่นเลขาดำมาดามน้อยพายไปแล้วแสมาครึ่งลำเรือดูสิว่าระยะระยะกลางระยะกลางรุ่นระยะกลางสนามสี่ร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรดูสิว่าทีมงานวิสุทโธนาวาจะกดไม่กดจะหมดไม่หมดแต่ว่าตอนนี้คนหลุดหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้ว
หนีได้หนีไปหนีได้หนีไปบอกว่าวิสุทธนาวาโลวิสุทโธอนาวาจา จะกอดปั้มจะกอดปั้มกระชากกระชากกระชากคนมือคนมือได้ไม่ได้คนมือคนมือหนีคนมือหนีคนมือหนีแล้
เอาแล้วครับหนีหน้าตั้งอกตุ่มมาลุมมาตุ่มนั่นก็คือขุนหมื่นขุนหมื่นเลขาดำมาดามน้อยบอกว่ามาดีครับเครื่องเก่าเครื่องใหม่นั่นก็คือขุนหมื่นเลขาดำว่าแล้ววิสุทโธนาวาก็ไม่อาจหารกล้าไม่อาจหารกล้าไม่สามารถต่อกรให้กับขุนหมื่นเลขาดำก็ค่อยๆกระชับกระชากไปพายประคับประคองตัวเรือประคับประคองตัวเรือขุนหมื่นเลขาดำขุนหมื่นเลขาดำก็ไม่ยอมซิโลล่าไม่ยอมซิโลล่ายังไม่ลดละความพยายามก็ยังพายหนี
ว
ดึงหนับดึงเหนียวดึงหนับดึงเหนียวดึงสโตกโจกไปพายพายแรงแซงหนีพายแรงแซงหนีขุนหมื่นเลขาดำพายแรงแซงหนีแล้วก็ระยะสุดท้ายปลายทุนขุนหมื่นเลขาดำก็หิ้ววิสุทโธนาวาเข้าเส้
เส้ นชัย
นชัย
สู้ไม่ไหวครับไม่ถึงครับ
ครับพี่น้องชาวเรือที่เคารพ ผลการแข่งขัน เรือห้าสิบห้าฝีพายเที่ยวกลับสายน้ำ ระหว่างเรือร่องน้ำแดงวิสุทโธ นาวา เรือจากวัดหัวเมือง เมืองไกรสอนสปป.ลาว กับเรือขุนหมื่น เลขาดำมาดามน้อยของพี่น้องชาว บ้านบางทรายใหญ่ เรือที่ชนะ ได้แก่เรือ ทางร่องน้ำน้ำเงินขุนหมื่น เลขาดำมาดามน้อยเป็นเรือชนะครับพี่น้อง ครับก็เป็นนั้นว่า เรือขุนหมื่นเลขาดำมาดามน้อย ของวัดบางทรายใหญ่ พี่น้องบ้านบางทรายใหญ่ ก็ได้ของแข็มถ้วย พระราชทานจากสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพ พระรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปีนี้ไปคลองนะครับ